หนึ่งคือเราสนุกที่จะทำสองคือเราเห็น feedback กลับมาแล้วมันดีใจ เช่น feedback ล่าสุดคือบ้านบ้านอาจารย์ทุกๆคน ผมไปไปถ่ายรายการเนาะไปถ่ายอนุวัตทั่วไทย แต่ผมก็เอ้ยเออมีความรู้สึกว่า กินข้าวหลามนี่มันอร่อยมากว่ะ
อืม
มันเป็นข้าวหลามที่มีเทคนิควิธีการในการทำที่มันไม่เหมือนข้าวหลามทั่วไป แล้วก็ถ่ายคลิปแล้วก็ไปลงแล้วก็เราบรรยายวิธีว่าเรามากินข้าวหลามนี้มันอร่อยเขามีเทคนิคอะไรยังไงหนึ่งมันสร้างความรู้ให้กับคนที่เข้ามาดูเขาจะสื่อสารบ้านฉันไม่ได้กินข้าวหลามแบบนี้ว่ะ
อืม
บ้านฉันกินข้าวสารคือเอาข้าวสารกรอกเข้าไป แต่ที่เชียงใหม่ที่ดอยสะเก็ดคือไปหุงเสร็จสรรพใช้ข้าวเหนียวปรุงสุกหมดแล้ว ทุกคนก็จะเกิดการถกเถียงกันอันนั้นคือสิ่งที่เราชอบเขาจะบอกเฮ้ยอันไหนดีไม่ดีมันคืออะไรวะสองก็คือว่ามันเป็นเศรษฐกิจชุมชนที่มันเกิด อันนี้ก็ตกใจเหมือนกัน เมื่อวานนี้คุณแม่แม่คำโทรมาบอกว่าคุณดุ่มขอบคุณมากเราก็บอกขอบคุณทำไมครับคนตามจาก TikTok กับในเพจ มาซื้อมากเลยจากวันหนึ่งแม่ทำวันละ สองพัน กระบอก ตอนนี้แม่ก็ทำวันละ
เอ็น
สองพัน กระบอกเพราะแม่แค่นั้น
<laughs> คิดว่าจะทำสักสองหมื่นกระบอก <laughs> อ๋ออ๋ออ๋อ
ไม่แม่ก็ไหวแค่ สองพันแต่แม่มีความรู้สึกว่าคนสนใจเยอะขึ้นแล้วคนในโซเชียลอ่ะไม่น่าเชื่อว่าคลิปนี้คนดูจะล้านแล้วเศรษฐกิจชุมชนมันเกิดขึ้นมันเกิดการหมุนเวียนว่าคนมาซื้อซื้อของแกแล้วไปต่ออีกที่นึงต่ออีกที่นึงเออมันทำให้เรารู้สึกว่าไอ้สิ่งที่เราทำฝืนความขี้เกียจเล็กๆน้อยๆแต่เราทำแล้วมีสนุกอ่ะมันสร้างอะไรให้กับชุมชนเขาเยอะมากแม้แต่สิ่งที่มันเล็กๆน้อยๆแต่ว่าไอ้พลังโซเชียลในการทำสื่อของเราแล้วมันทำให้เป็นพลังบวกมันมหาศาลมากในเพจอนุวัตจัดให้มันจะเห็นผลสัมฤทธิ์จริงๆก็คือตอนโควิด
อืม
โควิดก็คือต้องพูดตรงๆว่ารัฐก็พยายามประชาสัมพันธ์แต่ประชาสัมพันธ์น้อยแล้วรูปแบบของรัฐที่ประชาสัมพันธ์อ่ะก็คือเป็นแพทเทิร์นในภาษา
เป็นอินโฟกราฟิกแบบ
โอ้ย
เยอะ
สมัยแบบพ่อแม่จีบกันอ่ะใช้คำไงดีมันไม่สามารถอธิบายให้กับลุงป้าน้าอากับชาวบ้านเข้าใจได้เลยมันเป็นการใช้ภาษาราชการภาษาเทคนิคภาษาอะไรที่แบบเฮ้ยแถลงก็ไม่รู้เรื่อง
ๆอ่า
เข้าใจไหม
ใช่
ชาวบ้านฟังจะรู้เรื่องหรอเรามีหน้าที่เป็นการเป็นสื่อคืออ๋อมาย่อยสิ
อืม
พ่อครับแม่ครับฟังแบบนี้นะครับผมอธิบายให้ฟังแบบนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้พ่อแม่ดีใจมากเออมันต้องอย่างนี้ฉันถึงเข้าใจ
อืม
เพราะเราต้องเข้าใจหัวใจเขาว่าคนเราสูงต่ำดำขาวไม่เท่ากัน
อืม
มิฉะนั้นภาษาที่เราสื่อสารกับสิ่งที่เราสื่อสารมันต้องทำให้เขาแบบเออเด็กเจ็ดขวบไปถึงแม่ร้อยอายุร้อยปีก็ต้องเข้าใจได้ไอ้สิ่งที่ทำให้เรามีความสุขคือเขาได้อะไรนั่นแหละ
อืม
โควิดเนี่ยได้เยอะมากมันทำให้เรารู้สึกว่าเออ ทำมันไปเถอะวะไม่ได้ตังค์ก็ทำเรารู้ว่าเราจะช่วยใคร
อืม อืม
มิฉะนั้นสมมติเพจอนุวัตจัดให้คือ mass มาก เรารู้แล้วกลุ่มเรา mass มากงั้นวิธีการสื่อสารวิธีการคิดอ่ะน้องๆที่เป็นนักศึกษาอยู่อยากจะไปทำเป็นยูทูบเบอร์เป็น TikToker น้องก็ต้องรู้ว่าน้องจะสื่อสารกับใครเรารู้ว่าเราจะสื่อสารกับความเป็น mass มากมิฉะนั้นสิ่งที่เราสื่อสารกับสิ่งที่เรา create ไปมันก็ต้องเป็น mass เหมือนกัน
อืม
เราจะไปใช้ภาษาศัพท์ราชการมันก็ไม่ได้ชาวบ้านแบบพูดอะไรไม่เข้าใจหรอก ถูกไหมเราก็ต้องไปแปลภาษาศัพท์ราชการมาเป็นภาษาชาวบ้าน อันนี้คือสิ่งที่เราอยากอยากสื่อให้เขาให้เข้าใจ
อืม
แล้วเขาก็จะได้เยอะขึ้น
อืม
นี่คือสิ่งที่เราเราอยากให้เขาสื่อสารได้
อืม
แล้วก็ตอบรับกับสิ่งที่เราแบบเฮ้ยสื่อไปแล้วแล้วเขาทำอย่างที่เราบอกอ่ะแล้วเขาได้อะไรอย่างเงี้ยโอ้แม่ดีใจมากเลยได้รับเงินเยียวยาอ๋อครับแม่เก็บดีๆนะครับแม่อย่าไปซื้อมาม่าเยอะนะฮะแม่อย่าไปเล่นหวยนะแม่นะอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องสื่อสารให้เขาแม่ก็ดึงสติไม่งั้น
อืม อา
ห้าพัน ที่แม่ให้มาแม่จะแทงหวยหมดคนจนเยอะมากนะครับ แล้วก็คนที่ เอ่อ กำลังจะล่อแร่เพราะว่าจะจนหรือไม่จนจากมาตรฐานของที่รัฐบอกอ่ะก็เยอะเหมือนกันทำยังไงที่จะให้คนจนรู้สึกว่า มันมีทางเลือกมันมีทางออกมันมีตัวช่วย ไอ้ตรงเนี้ย มันเป็นปากท้องมันเป็นสิ่งที่นำเสนอไปวันนี้และพรุ่งนี้เขาเห็นเลยแต่วันนี้เราอยากเห็นว่าเฮ้ยเราทำวันนี้พรุ่งนี้เขาได้เลย เพราะว่า คนจนมันเยอะจริงๆแล้วก็ สิ่งหนึ่งที่มันสะท้อนมาจากเพจแล้วก็โซเชียลแล้วมันสะท้อนปัญหาในสังคมทุกวันนี้ก็คือว่าแม้อยากจะให้เขาให้รัฐบาลกับรัฐมนตรีแต่ละคนก็ทำโซเชียลของเขาเนาะ แล้วก็จริงๆนะอยากให้รัฐมนตรีทุกคนน่ะทำเพจของตัวเองแล้วก็ให้ไม่ต้องมีแอดมินนะ เพราะเนี่ยไม่เคยมีแอดมินทำเองตอบเองเพราะว่าไม่ได้มีตังค์จ้าง เข้าใจไหมฮะเราก็เราก็จะแต่แต่เราจะอ่านทุกสิ่งทุกอย่างมาสะท้อนมาในสังคมหมดเลยว่า คนส่วนใหญ่ที่ inbox เข้ามา คือมันเกิดอะไรขึ้นกับสังคม อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าคุณอนุวัต คุณอนุวัตไปเป็นพรีเซนเตอร์แอปเงินกู้หรือเปล่า
<laughs>
นี่คือเยอะมากนะฮะ
เออ โดน โดน Fake News โดนอะไรเยอะ
fake news ตลอดสามปีเนี้ยแล้ว เอ่อ
เคยไปฟ้องด้วยนี่ใช่ไหม?
ไปแจ้งความไปจับได้นู่นนี่นั่น แต่กลายเป็นว่า ทุกวันนี้เพิ่มเป็นร้อยเท่า
โอ้โฮ
ทำไมกลไกรัฐทำอะไรไม่ได้เลย แม้กระทั่งรัฐมนตรียังทำไม่ได้นายกยังถูกปลอม
อืม
สรยุทธ์มีหลายเพจหนุ่มกรรชัยมีหลายเพจ อนุวัตนี่ไม่ต้องพูดถึง แอปเงินกู้ล้วนๆทุกสิ่งทุกอย่างเขาสะท้อนมาในเพจเราหมดเลยว่ากลไกภาครัฐทำอะไรไม่ได้ปัญหาสังคมที่รัฐต้องการจะแก้แต่มันแก้ไม่ได้เลยมันก็เลยกลายเป็นที่มาว่าอ๋อเราทำโซเชียลขึ้นมาเรารับฟังปัญหาแล้วเราก็ค่อยมาแก้อัดทำคลิปแก้ปัญหาให้เขาทำคลิปแก้ปัญหาถึงบอกว่าอยากให้รัฐมนตรีแต่ละคนถ้ารัฐมนตรีดูอยู่นะครับท่านท่านทำเพจตัวเองแล้วท่านตอบเองท่านจะรู้เลยฮะอย่างพี่ท็อปวราวุธเนี้ยก็จะมีคนเข้าไป inbox เยอะมากเชื่อเลยว่าเอ่อคนพิการทำไมได้เท่านี้ทำไมจัดติดคนจนเท่านั้นทำไมอะไรอย่างเงี้ยผมอยากให้เขาทำเพราะเขาจะได้รู้ว่าอ๋อปัญหาที่แท้จริงคืออะไรทำสื่ออะไรอ้าวเขามีปัญหายากจนเฮ้ยให้ข้อมูลเขา ทั้งเศรษฐกิจปากท้องทำไอ้นี่ครับลองไปทำไอ้นี่หาทางไอ้นู่นเหมือนกลายเป็นที่ปรึกษาไปแล้วทุกวันนี้
อืม อืม เออ
สื่อมันไม่ได้เป็นแบบว่าสื่อรายงานข่าวอย่างเดียวนะทุกวันนี้ต้องมีบทบาทคืออย่างกับพี่อ้อยพี่ชอตปัญหาความรักก็มา
<chuckles> เออ
เพราะเขามองอะไรเขามองว่าสื่อทุกวันนี้เป็นเหมือนสิ่งทุกทุกสิ่งทุกอย่างในครอบครัวเขาทุกคน
อืม
ทุกคนไม่ไปหาตำรวจทุกคนไปหากันจอมพลังทุกคนไปหาสายไหมต้องรอดทำไมครับคุณตำรวจเพราะกลไกตำรวจช่วยเขาไม่ได้ทุกวันนี้เขามองสื่อเป็นคนในครอบครัวนะ
อา อา อืม
มีปัญหาทะเลาะกับลูกกับเมียก็มาปรึกษาสื่อ
อืม
ทุกวันนี้ต้องนั่งตอบทุกคืนเลยนะ
อืม
ว่าแบบจะแก้ปัญหาลูกเมียเขายังไง
อืม
คนก็มองบทบาทของสื่อว่าอ่ะช่วยเหลือสังคมนู่นนี่นั่นแต่ประชาชนคาดหวังมากกว่านั้นแล้ว
มากกว่า
คาดหวังในความเป็นสื่อมากกว่าสิ่งที่เรานำเสนอแล้ว
อืม
เราก็ต้องเอาในเมื่อคุณคาดหวังเราก็ช่วยคุณได้เท่าที่เราช่วยได้
อืม
ไม่ได้ว่าคุณมานำเสนอที่ฉันแล้วฉันต้องแบบอ๋อเดี๋ยวขายให้ไม่ได้ครับ
คือปัจจุบันมันมากกว่าเป็นปากเป็นเสียงอะ
มันมากกว่าเป็นปากเป็นเสียงแล้วมันทำอะไรแบบเยอะมากจนมันโอ้ล่าสุดเองเนี่ยเป็นคดีที่ตังคุณแม่บ้าน
อา
inbox เข้ามามีภาพวงจรปิดว่าขับมอเตอร์ไซค์มาแล้วรถชนตึ้งแล้วรถก็ขับหนีไปเอาหลักฐานทุกอย่างไปให้ตำรวจตำรวจบอกว่าเออมีหลักฐานมากกว่านี้ไหมครับช่วยตามหาหลักฐานให้หน่อย
อ้าว แล้วตำรวจจะ จะมีหน้าที่อะไร
เขาก็งงเขาก็บอกว่าเขาก็ต้องไปตามหาหลักฐานทุกวันนะ
เออ
เขาต้องไปหาวงจรปิดแต่ละที่มีนะเป็นหน้าที่ของเขาไม่ใช่ที่ตำรวจ
อา
จนได้หลักฐานมาหมดทุกอย่างแล้ว
อืม
เขาก็ส่งหลักฐานซึ่งเราก็มองว่าเออกูต้องจับตัวคนร้ายถ้ากูเป็นตำรวจกูรู้แล้วใครเพราะว่ามันถึงขนาดเห็นคนขับอยู่ในรถเห็นทะเบียนรถเป็นเราเราจับได้ไหมจับได้แต่ตำรวจหลักฐานไม่เพียงพอ
อืม อา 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 แล้วก็มันจะมีคำถามหนึ่ง เดี๋ยวถามว่า บางคนว่าเราทำอะไรแบบเนี้ย ทำเรื่องสังคมนำเสนอปัญหาคนเนี้ย บางคนก็ถูกถามว่า มันใช่หน้าที่สื่อไหม
เออ
เออ ทำเนี่ย
ใช่
มันใช่หน้าที่คุณไหม คุณแค่รายงานอย่างเงี้ย
ก่อนจะมาด่าสื่ออะ
ทำแบบเนี้ย เออ
ไปด่าหน่วยงานก่อน
เออ
คุณ
มันหน้าที่ของคุณ มันไม่ใช่หน้าที่ของเรา
คุณแม่ครับคุณแม่ช่วยไปด่าเออคุณแม่ช่วยไปดูไปด่าส่วนที่เกี่ยวข้องครับคุณพ่อช่วยไปด่าส่วนที่เกี่ยวข้องครับเพราะเพราะส่วนเกี่ยวข้องเขาไม่ทำเขาเกียร์ว่างอ่ะ
เออ
ถูกไหมล่ะส่วนเกี่ยวข้องมีเจ้าหน้าที่บางแหมมีชาวบ้านบางคนอ่ะมีชาวบ้านบางคน
อา
มา
รู้สึกว่าคันจังเลย
เออ